คำนั้นก็ ตอบไปแล้ว
เดินทางมาถึงสวนสุขกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาชม แปลงสวนสุขของเรา ในระยะเวลา 100 กับ 4 วัน เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันนะครับ ว่าข้าวไร่ของเราเนี่ย
นี่ลูกใหญ่เว้ย ถ้าตกรูนี่นี่
จะเป็น
ว่าขึ้นไม่รถ
มีลักษณะ ยังไงม
ว่าต้องใจแรงีงานน้องนกแล้ว
กายภาพเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแล้วนะครับ
ป้ามาตัวกันนี้
วันนี้เราก็พาแขกรับเชิญมาน้องนกนะครับ
มาขับรถ โอ้ยมีแขกรับเชิญด้วยว่า EP
เดี๋ยวรอบหน้าเราคงจะต้องพามาช่วย
ก็ช่วยรุน พามาเก็บข้าว
เกี่ยวข้าวกันด้วยนะครับ
ก็รู้ท่าทางจะชับชึก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูสวนสุขของเรากัน
ว่าเป็นร่วงเลยพี่นะน้องนก
ว้าว ดูนะครับผลทางการเกษตรของเราก็มีกล้วยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าไร้เม็ด แล้วก็สตอ ครับผมสตอของคุณย่าก็ขึ้นแล้วเหมือนกัน นะ ป่ากล้วยของเด็กๆพี่อันดาน้องมารีนก็เป็นแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาที่สวนสุขของเราแปลงสวนสุขข้าวไร่นะครับ ข้าวไร่ ตรงด้านหน้าก็โรยร่วงไปหมดแล้วสำหรับปอเทือง เข้ามาดูกันนะครับว่า ข้าวไร่ของเราจะมี รูปแบบอะไรกันยังไงบ้างอุ้ย น่าจะ นี่ไง ผมปลูกข้าวเป็นรวงแล้ว โอ้ย มีแล้วนะครับมีแล้วนี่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 ดูกันชัดๆดูกันชัดๆดูกันชัดๆครับ ดูกันชัดๆเอาสองคนหันหน้ามาหน่อย โอเค <laughs> เยี่ยม ไปเอาเลย นะครับก็ตอนนี้ ข้าวของเราก็จะ โอ้ เรามา ตอนที่เขาเป็นรวงแล้ว เราไม่ได้ดูตอนที่เขาตั้งท้อง เดี๋ยวผมจะหาดูสักกอนะครับ ว่ารูปแบบของข้าวตั้งท้องเนี่ยมันจะเป็นยังไง มียัง มีแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวเราหาก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้จักเลย เอาเหรอ
เหลืออยู่มั้ง
ก็
หลวงตะกว
จะเป็น
ไปไหนเลยนะ
ตั้งท้องนะครับรูปแบบของการตั้งท้องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ก็ปองปอง
เห็นไหมครับมันจะออกแนวป่องๆตัวลำต้นของมัน ครับ นี่คือ ขนาดของกอ หนึ่งกอซึ่ง มันมาจาก หนึ่งเมล็ดนะครับ เขาเรียกว่าเมล็ดหรือว่าเม็ดข้าวเหรอ เม็ดข้าว หนึ่งเม็ดข้าวเนี่ย มันมีหนึ่งกอ แต่ว่า หนึ่งกอเนี่ยมันมีหลายต้น
ต้นมีหลาย
แล้วก็ในหนึ่ง
รวง
คือที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่หญ้านะครับไอ้ที่เห็นเนี่ยเป็นข้าวทั้งนั้นเลย เป็นข้าวของเราซึ่งบางส่วนก็จะมี ก็มี ขอกมาเอา ล่องลอยไปกับสายลม ก็ ไม่ได้แน่นหนามากนะครับ ข้าวก็จะอยู่ห่างๆกัน อ๋อนี่ไง เขาตั้งท้อง อ้วนๆ
ก่อนหน้ามาจ้า
อ้วนๆตั้งท้องกัน
กันไม่ปลอมมาตำเรือ Wuttikrai
ในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็น ดอกข่านะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็น ดอกพยอม นะครับ สรุปแล้วเราได้ แค่2ชนิด ดอกข่ากับดอกพยอม นี่ มันก็จะเป็น1กอแล้วก็จะลำต้นจะอ้วนๆ เขาเรียกว่า ตั้งท้อง ข้าวมันตั้งท้อง นะรูปแบบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับ แล้ว กอข้าว มันจะใหญ่มาก แล้วมีความสมบูรณ์ ลักษณะทางกายภาพเราจะเห็นว่า ใบ เขียวเข้ม ลำต้น อวบอิ่ม นะครับแล้วก็ มีการ ตั้งท้อง บ้างแล้วส่วนหนึ่ง นะครับสำหรับกอนี้ หนึ่งกอเนี่ยเกิดจาก ข้าว1เม็ดนะครับ1กอนี้เกิดจากข้าว1เม็ด ซึ่งโอ้โห มี จำนวนต้นหลายต้นเลยทีเดียว แล้วใน1ต้นเนี่ย เราก็จะมี ก็จะออกรวง อีกจำนวนหนึ่งอีก ต้นนี้โอ้โหกี่ เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ15ผมว่านะ ต้นนี้ประมาณ15ต้น อาจจะถึง20ต้น อาจจะถึง20ต้น ก็ ใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวไปเดินดูว่า พื้นที่บริเวณไหน ที่ออกเป็น รวงเยอะๆ หรือมันจะกระจัดกระจาย ออกรวงกัน ดูเหมือนมันจะกระจัดกระจายออกรวงกัน ตอนนี้นะครับ ก็จะมี แซมแซมเหมือนที่ว่า เป็นข้าวรีบนะครับ โอเค นี่คือสตอที่แม่ย่าได้ให้ไว้นะครับ ก็ ดูแล้วแข็งแรงดีนะครับ <laughs> เอา Wuttikrai ปลูกสตอได้ด้วย นี่อีกต้นหนึ่งครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะ ต่อคุณย่า สำหรับ EP นี้เราก็มาดูพัฒนาการของข้าวที่ กำลังตั้งท้อง
เอาเนื้ออีกไป
แล้วก็บางส่วนก็คือจะออกรวงไปแล้วนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับในการออกรวง
วันนี้ไปถ่ายทอดสดอยู่ Wuttikrai
ทั้งหมด
ว่าไกลไป
เราก็เดี๋ยวเราก็คงจะมาเก็บข้าวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกัน
ดีแท็ก